เคยเสียการเสียงาน เพราะว่าเราเข้าห้องน้ำทีเป็นชั่วโมงเลยค่ะ ชื่อจ้าเอ๋ค่ะ อายุ 36 นะคะ ปัจจุบันเป็นแม่บ้านค่ะ คอยดูแลลูกค่ะ เครียดในใจมาตลอดเลยนะคะ เรื่องของการถ่ายยากค่ะ จะมีปัญหาในเรื่องของการขับถ่ายค่อนข้างยากมากๆเลยนะคะ เคยเสียการเสียงาน แล้วก็เคยไปส่งลูกที่โรงเรียนสาย เพราะว่าสิ่งนี้ด้วยค่ะ เพราะว่าเราเข้าห้องน้ำทีเป็นชั่วโมงเลยค่ะ หลังๆเราก็เลยรู้สึกว่าไม่ได้แล้วร่างกายเราจะต้องมีการปรับแล้วแหละ เพราะว่าถ้าเป็นอย่างเงี้ยไปตลอดอะเราก็กลัวโรคที่จะตามมาเกี่ยวกับระบบลำไส้ใช่ไหมคะ ก็เลยได้มารู้จักกับโพว่าค่ะ ตัวนี้ก็คือเพื่อนเป็นคนแนะนำให้ลองทานค่ะ ตอนนี้ทานได้ประมาณเดือนที่ 2 แล้วค่ะ การขับถ่ายดีมากเลยค่ะ ก็คือขับถ่ายได้เป็นปกตินะคะ ไม่มีอาการปวดบิดแต่อย่างใดค่ะ ก็คือขับถ่ายเหมือนเราถ่ายปกติเลยค่ะ ผลที่ตามมาก็คือว่าเราได้ในเรื่องของผิวพรรณแล้วก็สุขภาพที่ดีตามมาด้วยนะคะ การหลับก็คือง่ายขึ้นมากๆด้วยค่ะ ตอนนี้ชอบมากๆ แล้วก็อยากแนะนำตัวโพรว่าให้กับหลายคนที่มีปัญหานี้ได้รับประทานกันด้วยค่ะ